รายละเอียดของการเจรจาในวันรุ่งขึ้นเป็นไปในรูปเดิมที่พูดกันแล้วตั้งแต่เมื่อวันวานดังนั้นการพบปะกันครั้งนี้จึงได้ประโยชน์แต่เพียงการต่อต้านพม่าและจีนแดงร่วมกันเท่านั้นไม่มีการส่งอาวุธและทหารฮ่อเข้าช่วยเหลือกะเหรี่ยงกอบกู้อิสรภาพผมรู้ว่านอซ่าผิดหวังแต่จะทำยังไงได้เพราะต่างฝ่ายต่างก็ต้องการสิ่งเหล่านั้นเพิ่มเติมเสริมกำลังทั้งสิ้น เราอำลากองทัพที่สามในตอนเช้าวันรุ่งขึ้นนายพลลี่จัดทหารหนึ่งหมู่มาส่งจนถึงเชิงเขาต่อจากนั้นเราก็เดินทางเข้าเมืองเชียงใหม่โดยรถยนต์ประจำทาง จะไปแม่เสรียงเลยหรือว่าค้างที่นี่สักคืนคะนอซ่าถามผมขณะเข้าเขตตัวเมืองที่นี่สะดวกและปลอดภัยกว่าคุณเห็นเป็นยังไงเธอพยักหน้าตกลงค่ะ ผมพานอซ่าและไอโอเข้าพักโรงแรมควีนซึ่งไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านเพราะสถานที่ไม่โอโถงเท่าโรงแรมสีโตเกียวเลือกได้ห้องติดติดกันบนชั้นสามผมนอนกับไอโอตามเคยทั้งทั้งที่ลงในสมุดผู้พักว่าพันตำรวจตรีคทาคุณาวัฒน์และภรรยา พอเห็นเตียงเข้าเท่านั้นรู้สึกอยากนอนติดหมัดขึ้นมาทันทีเพราะอ่อนเพลียจากการเดินทางแต่ไอโอกลับตรงกันข้ามพอเห็นเตียงก็แบมือขอเงิน สักษาจับสิลูกพี่ ผมเอนตัวลงนอนหลับตาไม่ยอมพูดกับมัน ลูกพี่ทำใจดำไปได้มันบ่นเจ้าไปทำอะไรวะผมอดรนทนไม่ได้กินข้าวสิอย่าออกลูกโม้หน่อยโอเพิ่งกินกันมาหยกๆเมื่อกี้นี้เอง มันยิ้มแย่ๆก่อนพูดเบาๆมันจะไปหาไอ้หวิงแล้วจะหิ้วติดมือมาฝากลูกพี่สักคนไม่ต้องกูจะนอนแล้วไหนละเงินก่อนนอนอยู่ในกระเป๋าหลังกางเกงหยิบเอาเองถ้าเกินที่ขอไว้กูเตะจริงไอโอเพ่นแผ่วไปที่ขอแขวนเสื้อผมหลับตาคิดถึงคนนอนข้างห้องเงียบกริบเชียวนะคงจะหลับไปแล้วละมังผมคิดในใจหากว่ามีเวทมนต์เช่นคนสุพรรณที่ชื่อขุนแผนคนนั้นจะสะเดาะกรแล้วแอบแฝงกายเข้าไปในห้องนิสัยผมชอบแอบดูผู้หญิงนอนหลับซะด้วยสิแต่ไม่ช้าผมก็หลับไปด้วยความอ่อนเพลีย เสียงเคาะประตูทำให้ผมต้องตื่นขึ้นไอโอยังไม่กลับชักโมโหตะหงิดตะหงิดเพราะเข้าใจว่ามันมาเคาะเรียกผมลุกไปที่ประตูทั้งที่นุ่งกางเกงในตัวเดียวก่อนไม่ได้ใส่สักหน่อยดันเคาะทำไมวะพอดึงประตูเปิดก็เห็นนอซ่ายืนยิ้มแฉ่งเธออยู่ในชุดเตรียมออกข้างนอกผมสะดุ้งโหยงรีบปิดทันทีเพราะสภาพผมขณะนี้ถ้าออกไปเดินกลางถนนหมายังกัด เพิ่งตื่นเหรอคะเธอพูดกั้นหัวเราะหิวหรือยังรอเดี๋ยวครับแต่งตัวก่อนฉันลงไปรอข้างล่างตามสบายค่ะ ผมเปิดไฟแล้วยกข้อมือขึ้นดูเวลาทุ่มกว่าแล้วสิคว้าผ้าขาวม้ามานุ่งแล้วเพ่นแผ่วเข้าห้องน้ำเพียงครู่เดียวก็ชำระร่างกายเสร็จเสื้อผ้าที่ควักออกมาจากกระเป๋ายับยุยี่และมีกลิ่นอันชอบกลช่วยไม่ได้ผมคิดอยากไม่หาเมียไว้คอยปรนนิบัติทำไมเล่า ก่อนออกจากห้องผมเขียนจดหมายทิ้งไว้บนเตียงมีใจความว่าโอ้โว้ยกูออกไปหาอะไรกินข้างนอกถ้าจะหลับไม่ต้องใส่กลอนประตูกูขี้เกียจสละโลหิตเลี้ยงยุงว่ะ นอซ่านั่งรออยู่ที่เก้าอี้รับแขกชั้นล่างผมโยนกุญแจห้องให้พนักงานต้อนรับแล้วพาเธอออกจากโรงแรม อากาศเย็นๆอย่างนี้เดินสักหน่อยเป็นไงครับตกลงค่ะคุณอยากทานอะไรผมถามอาหารไทยดีไหมคะของชอบของผมร้านอยู่ตรงไหนคะข้างโรงหนังสุริวงศ์ เราเดินไปที่นั่นถึงจะไกลหน่อยแต่เมื่อได้ดูสินค้าต่างๆตามร้านข้างทางซึ่งเปิดไฟสว่างไสวก็ทำให้ย่นระยะทางลงได้ผมรู้สึกว่านอซ่าร่าเริงแจ่มใสเหมือนนกตัวเล็กที่บินจากกรงออกสู่โลกภายนอกผิดกับขณะคุมกำลังทหารกะเหรี่ยงในป่าเป็นไหนๆก้าวแรกที่เหยียบย่างเข้าไปในร้านอาหารผมต้องชะงักอยู่ตรงนั้นเพราะภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าคือแม่ทิพวรรณแฟนเก่าแก่ดั้งเดิมของผมกำลังนั่งกินอาหารอยู่กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งผมไม่รู้จักมาก่อนแต่ลักษณะท่าทางเป็นชาวเหนือชัดๆทิพวรรณเห็นผมเหมือนกันเธอลุกจากโต๊ะตรงเข้าหาผมด้วยใบหน้าแสดงถึงความดีใจและตื่นเต้น คทา มาทำอะไรที่นี่คะ นอซ่ายืนตะลึงมองหน้าผมและทิพวรรณสลับกัน ทิพล่ะมาเชียงใหม่ทำไมก็ท่องเที่ยวตามประสาคนอกหักเธอว่าเข้านั่นไหนว่าจะไปรบกับกะเหรี่ยงไงเล่า ผมหันมองนอซ่านิดหนึ่งก่อนตอบช่วยกะเหรี่ยงรบครับไม่ใช่รบกะเหรี่ยงก็นั่นแหละเหมือนกันเพราะพี่ต้องจากทิพมาประโยคสุดท้ายของเธอเน้นหนักคล้ายตั้งใจจะให้นอซ่าได้ยินชัดๆอย่างนั้นแหละทิพกินข้าวยังไม่อิ่มเลยผมไล่เธอทางอ้อมใช่เราไปกินด้วยกัน กล่าวจบก็คล้องแขนผมรั้งไปที่โต๊ะผมฉุดไว้พร้อมทั้งพูด ขอแนะนำให้รู้จักมิสนอซ่าเพื่อนชาวกะเหรี่ยงเราพูดกันยังไงถึงจะรู้เรื่องภาษาอังกฤษสิ สวัสดีค่ะยินดีที่ได้รู้จักทิพวรรณยื่นมือให้สัมผัสนอซ่ายิ้มแต่ผมสาบานให้ก็ได้ว่าดวงตาของเธอคู่นั้นไม่แสดงความเป็นมิตรเลยเหมือนกันค่ะ เชิญเพื่อนพี่กินข้าวด้วยก็ได้ทิพไม่รังเกียจเธอบอกผมอธิบายให้นอซ่าฟังแล้วพาไปที่โต๊ะนั้นทิพวรรณแนะนำให้รู้จักเพื่อนของเธอชื่อบัวเผื่อนเป็นคนเชียงใหม่อย่างที่ผมคิด คนเดินโต๊ะเข้ามารอรับใช้อยู่ใกล้ๆแกงส้มถั่วฝักยาวแล้วก็เนื้อเค็มจานหนึ่งทิพวรรณสั่งผมยิ้มพร้อมหลิ่วตาซ้ายให้เธอเป็นการขอบคุณที่รู้ใจก่อนสั่งอาหารอีกสองอย่างตามไปด้วย คทาพักที่ไหนคะโรงแรมควีนแล้วนี่ล่ะเธอหมายถึงนอซ่าอยู่ด้วยกันเธอค้อนด้วยหางตาคงสนุกกันใหญ่ละสิก็ควรจะเป็นอย่างนั้นถ้าไม่นอนคนละห้องจ้างให้ก็ไม่เชื่อทิพรู้นิสัยพี่ดีนะ <laughs> ผมหัวเราะแก้เกอแล้วทิพละจ้าพักที่ไหนโรงแรมรถไฟค่ะคนเดียวเหรอพี่กำลังดูถูกทิพไม่ใช่อย่างนั้นพี่หมายถึงว่าอาจจะมีเพื่อนผู้หญิงอีกสักคนมาด้วยไม่มีค่ะแล้วอีตาโอหายไปไหนผมยักไหล่มันเสียคนตั้งแต่มาถึงเชียงใหม่แล้วทิพวรรณทำจมูกยนก็เหมือนกันแหละทั้งนายทั้งบ่าว ขอโทษนะครับที่เราคุยภาษาไทยกันผมหันไปบอกนอซ่าตามสบายค่ะคืนนี้พี่ต้องพาทิพไปเต้นรำ ทิพวรรณกล่าวออกมาลอยๆผมกลืนน้ำลายลงคออย่างยากเย็นนึกเป็นห่วงนอซ่าถ้ารับปากทิพวรรณกำลังหาทางออกอยู่ก็พอดีคนเดินโต๊ะยกอาหารมาเสิร์ฟ กินข้าวซะก่อนแล้วค่อยตกลงกันใหม่ผมว่าทิพวรรณกระเงากระงอดถ้าปฏิเสธก็หมายความว่าเราจะไม่ได้พบกันอีกแล้วถ้าตกลงก็หมายถึงว่าเราไปกันสองคนเท่านั้นทิพนอนห้องเบอร์เจ็ดโรงแรมรถไฟไปรับได้ที่นั่น ผมนิ่งเงียบจะทำอย่างอื่นก็ไม่ดีไปกว่าตักข้าวเข้าปาก รถไฟสองขบวนชนกันจังเบอร์เลอร์ถึงแม้นอซ่าจะฟังภาษาไทยไม่ออกแต่เธอรู้แน่ว่าผมกับทิพวรรณมีความสัมพันธ์กันแค่ไหนโดยสังเกตจากอากัปกิริยาของทิพวรรณดังนั้นผมจึงจำเป็นต้องตอบคำถามขณะที่เราพ้นร้านอาหารมาแล้ว มาจากกรุงเทพเหรอคะผมพยักหน้าเธอพูดต่อสวยจังเมื่อไรจะแต่งงานกันผมสะดุ้งโหยงเพื่อนกันเท่านั้นครับ <laughs> นอซ่าหัวเราะเสียงแปลงถ้าตาของฉันทรยศต่อเจ้าของก็ผิดไปละเรารู้จักกันตั้งแต่เด็กๆแล้วผมแก้ตัวสนิทสนมกันมากเหมือนพี่น้องสมมุติว่าคืนนี้ฉันจะนั่งฟังเพลงกับคุณจนถึงสองยาม ผมหายใจไม่ทั่วท้องฝืนใจตอบเพราะหมดหนทางหลีกเลี่ยงไม่ขัดข้องแต่พรุ่งนี้เราต้องเดินทางแต่เช้าตรู่ทหารไม่เคยแคร์กับคำว่านอนจริงไหมคะ งั้นเราไปไหนดีสุภาพบุรุษต้องเป็นคนนำทางถึงจะถูกงั้นผมขอเสนอที่เดิมตกลงค่ะคุณต้องเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวไหมไม่จำเป็นผมยกข้อมือขึ้นดูเวลาสามทุ่มกว่านิดหน่อยกำลังดีสำหรับบรรยากาศในบาร์เต้นรำซึ่งยังไม่มีคนพลุกพล่านนัก แท็กซี่คันหนึ่งขับผ่านมาผมเรียกให้หยุดแล้วบอกให้ไปส่งจุดหมายปลายทางที่ต้องการจะไป ที่โต๊ะเก่ายังไม่มีใครนั่งผมเลือกโต๊ะนั้นดนตรีเริ่มบรรเลงเป็นเพลงแรกในจังหวะร้อนแรงและคึกคักเราสั่งเครื่องดื่มเบาๆคนละถ้วย ฉันอยากฟัง Yesterday นอซ่าบอกเมื่อเพลงจบผมนั่งอยู่ใกล้ๆอย่างนี้ยังนึกถึงความหลังอีกเหรอเธอเชิดหน้าอย่างท้าทายคนเราลืมความรักครั้งแรกยากมากคุณลืมได้เหรอคะ ผมเพิ่งรู้จักความรักเมื่อเหยียบย่างเข้ามาในดินแดนกะเหรี่ยงใช่ฉันเชื่อลิบูมเหมาะสมกับคุณเหลือเกินผมเอื้อมไปกุมมือเธอแต่เธอหลบ นอซ่าต่างหากแล้ว <laughs> ใกล้ใครก็เป็นของคนนั้นนี่คือนิสัยคุณจริงๆถ้าเช่นนั้นเดี๋ยวนี้ผมก็เป็นของคุณสิฉันไม่ต้องการได้ยินไหมและไม่ต้องการตลอดไปด้วย ผมยิ้มพอรู้ดีว่าคำพูดของเธอเกิดจากความหึงหวงหาใช่เกิดจากส่วนลึกของหัวใจ ขอเต้นรำสักเพลงไม่ได้ผมไปขอเพลง Yesterday ให้นะไม่เอา <laughs> ผมหัวเราะร่วนงั้นจะทำอะไรดีฉันอยากกลับแล้วเธอพูดห้วนๆผมแอบถอนใจโล่งอกเพราะเวลานัดทิพวรรณใกล้เข้ามาเต็มที คุณคุณจำเอาไว้อย่าจับปลาสองมือเหมือนผมนะครับลำบากใจพี่ลึกแต่ปากผมยังต้องแข็งต่อไป เอ้าไหนว่าจะอยู่กับผมถึงสองยามไงเล่าใครบอกฉันเกลียดคุณจะตายอีกสักชั่วโมงไม่ได้หรอครับเธอยืนขึ้นฉันกลับเดี๋ยวนี้แหละแล้วจะไปคนเดียวถ้าคุณอยากอยู่ต่อ นิสัยดื้อรั้นและไม่ยอมแพ้ใครยังคงมีอยู่ครบถ้วนในตัวนอซ่าผมซ่อนยิ้มไว้ในใบหน้าพร้อมทั้งลุกขึ้นเรียกคนเดินโต๊ะมาคิดเงินแล้วเดินตามเธอออกไป แท็กซี่คันเก่ายังจอดรอรับผู้โดยสารอยู่บริเวณนั้นนอซ่าเปิดประตูเข้าไปนั่งผมตามติด โรงแรมควีนน้องชาย โชเฟอร์ติดเครื่องแล้วเคลื่อนรถออกจากที่ระหว่างทางเธอไม่ยอมพูดกับผมสักคำทั้งๆที่ผมง้ออยู่ตลอดเวลากระทั่งถึงโรงแรมเธอขอกุญแจจากเคาน์เตอร์แล้วซอยเท้าถี่ๆขึ้นบันไดไปชั้นบน ผมดูนาฬิกาอีกครั้งเลยเวลานัดกับทิพวรรณไปสิบนาทีแล้วถ้าผมออกจากโรงแรมเดี๋ยวนี้นอซ่าอาจไม่พูดกับผมจนตายเพราะเธอต้องเดาถูกแน่ๆว่าไปไหนถ้าไม่ใช่ไปหาทิพวรรณผมจึงขึ้นบันไดตามไปบ้างเห็นเธอกำลังเปิดประตูพาตัวเข้าห้องพอดีรีบสาวเท้าเข้าไปหาเพื่อจะกล่าวราตรีสวัสดิ์แต่ไม่ทันเพราะเธอปิดประตูใส่หน้าเสียแล้ว ไฟฟ้าในห้องผมเปิดสว่างแสดงว่าไอโอกลับมาแล้วผมดึงประตูเปิดออกพบไอโอกำลังนอนกระดิกขาอ่านหนังสือพิมพ์อยู่บนเตียงมันผุดลุกขึ้นนั่งพร้อมรายงานตะกี้มีคนมาหาลูกพี่ใครวะคุณแม่ทิพวรรณครับ ผมนึกแล้วไม่มีผิดยังไงเสียเธอต้องมาที่นี่เพื่อพิสูจน์ความจริงว่าผมกับนอซ่านอนห้องเดียวกันหรือเปล่าแล้วมึงบอกว่ากูไปไหนเขาถามแต่เพียงว่าลูกพี่นอนกับใครห้องไหนเท่านั้นแล้วมึงก็เลยตอแหลเพื่อเล่นซับเขา <laughs> ยังไม่ทันพูดอะไรเลยมันหัวเราะพางพูดพางใบละร้อยก็ปลิวมาเข้ากระเป๋าผมบอกความจริงสิครับว่าลูกพี่นอนห้องเดียวกับผมผมจะโกหกทำไมเล่าเขาซักมึงหรือเปล่าเกี่ยวกับผู้การนอซ่าอันนี้แหละสำคัญผมตั้งตัวเกือบไม่ติดซักซะจนตอบไม่ทันมึงเลยสวดส่งเดชช้าก่อนลูกพี่โอไม่ใช่คนประเภทเสียมเขาควายชนกันหรอกนะนี่โอนะลูกพี่นะลูกน้องลูกพี่นะโอเลยบอกไปว่าลูกพี่กับผู้การไม่มีอะไรกันคุณแม่ทิพวรรณเลยยิ้มออกพบกันแล้วใช่ไหมเล่าผมพยักหน้ามึงจำไว้นะถ้ามีใครถามเรื่องนอซ่ากับกูมึงจะเล่าความจริงไม่ได้เลยแม้แต่พ่อกูเองเราไม่ไปหาคุณแม่ทิพวรรณหน่อยเหรอครับเธอนอนอยู่โรงแรมรถไฟเรื่องของกูนะผมถอยไปที่ประตูมึงหลับซะกูอาจจะไม่กลับจนถึงเช้า